สวย <laughs> อ๋อจิกกล้องครับ โอ้โห ติ๊กไปเที่ยว ฮัลโหล ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โอซาก้าแล้วนะครับ แล้วเรากำลังจะไปกันที่งานไทยเฟส ที่โอซาก้านะครับ ซึ่งก็ไม่เคยไปมาก่อนเหมือนกันนะครับ ซึ่งจัดที่ปราสาทโอซาก้านะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปทั้งเที่ยวแถวๆปราสาทโอซาก้าด้วย แล้วก็ได้ไปดูที่งานไทยเฟสด้วยนะครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับ ที่งานไทยเฟสตั้งแต่ที่โตเกียวแล้วนะฮะก็คืออาหารนะ ซึ่งตอนนี้นี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ ผมว่าคุณตูนนี่ตื่นมายังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวกะว่าไปดูตรงโซนอาหารกันดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้มานั่งหาที่รับประทานกันนะครับ เพราะตอนนี้คนก็ยังไม่ไม่แน่นมาก น่าจะโอเคอยู่
จะเดินผ่านไปเฉยๆครับ
เอ๊อยากใส่หมวกอาริกาโต เย้ เฮ้ ผักชีไทยโตเกียว มีร้านจากโตเกียวมาเปิดด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเดินดูนะครับ ไล่ดูเลยไหมพี่ตูน จะได้แบบว่าวันนี้งานงานดูแบบว่าดูน่าจะเดินครบได้นะ เอ๊ะมีขนมไทยด้วยครับ ขนมครก บัวลอยภูไทย
กล้วยทอด
กล้วยทอด ใช่ครับ <laughs> ได้ครับ สวัสดีครับ ไม่ไม่มาทำงานอยู่ที่โอซาก้าเหรอครับอ่า สวัสดีครับ
หรือว่าจะ
บ๊ายบายให้กล้องพี่หน่อย
คืนนี้มีมุมไหมครับ
คืนนี้อ่ะพี่อยู่ในมุมแน่นอนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินจิกแล้วเดี๋ยวจะเข้ามุมแล้ว
อยู่ในมุมแน่นอนนะครับ เข้ามุมแล้ว
นี่ก็คึกคักเลยนะฮะร้านนี้ แต่งตัวแบบ น่ารัก
ต้มยำกุ้งราเมง
อ่าพี่ตุลได้ร้านแล้วใช่ไหมฮะ
ได้แล้วครับ
อ่า
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยครับเย้ นี่ดูดูหน้าตา
หน้าตาดีมากเลย
นี่ไปถึงข้าวซอยครับ
หน้าผม
นี่ครับเราถ่ายในถ่ายอีกทีนึงครับ ขณะที่เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ อ๋อ เฮ้ อยู่หลังเวทีแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับแดดมาอย่างร้อนแรงนะครับ เพื่อต้อนรับการแสดงอันเร่าร้อนนะฮะของพี่ๆวง Zeal นะครับพี่ชู นี่ฮะโอ้ย สวัสดีครับ โอ้ยคนสวย <laughs> อ๋อจิกกล้องครับโอ้โห <laughs> ทริปนี้แล้วนะฮะ Zeal in Japan สวัสดีครับ私はティックです。あーシルバンドの友達です。どうぞよろしくお願いします。盛り上がってますか？盛り上がってましょう。สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเคยฟังเพลงนี้บ้างฮะ มาปล่อยวางกันดีกว่า อยากทำอะไรก็ฉันก็ฉันนั้นสบาย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องยอมอะไรมากมาย เท่ากับวันนี้ที่เธอต้องการมีอีกคน เธอจะมีใครทุกคน ฉันคงไม่เกี่ยวกับเธอแล้วทุกวันที่ดีๆที่เราได้เคยมีก็คงจะจบลงแค่ในวันนี้กระโดดกันพร้อมจบ รักที่เธอมีแล้วมันไม่พอจะยอ ลอยไป เมื่อเธออยู่ที่ใดฉันคงไม่เข้าไปสนใจ ไม่อยากจะกอดเธอขนาดไหนแต่ในวัน ฉันคงต้องยอมปล่อยเมื่อที่บังเธอเอากายเพื่อกอดตัวเองแต่เธอไม่เข้าใจฉันคงต้องรักตัวฉันเอง และปล่อยให้เธอไปไกลจากตรงนี้ยังไม่มีวันกลับมาขอเสียงให้มือเบสหน่อยเลย ลงมาแล้วครับพี่ตุลครับเป็นไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะขาสั่นดิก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 เลยอ่ะขาสั่นดิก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 เลยพี่
อ่า ไม่รู้เป็นไรนะ
เออ
ร้องเพลงที่ญี่ปุ่นคอแห้งมากเลยครับ
อ่ะกินน้ำกินน้ำ
หรือว่าจริงๆคือนอนน้อยเฉยๆ
คือ เอออาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะพี่นะเราเดินเยอะมากครับ
อ่าสนุกมากเลยนะครับก็ โอกาสดีๆแบบนี้นี่แม่งสุดยอดมากๆเลยสำหรับเรานี่รู้สึกว่า happy มากๆนะครับขอบคุณวง Zeal ด้วยนะครับที่ชวนพวกเรามานะฮะแล้วให้พวกเรามาช่วยแจมด้วยนะครับแล้วขอบคุณ ทั้ง Music Move ทั้งมีเรคคอร์ด
ใช่ใช่ครับ
ทั้งสิงห์ด้วยนะครับ
แล้วก็ งานนับไทยเฟสติวัล
ใช่ฮะที่สำคัญครับงานไทย festival ที่โอซาก้านี่นะครับก็ดีใจมากๆถ้ามีโอกาสคงได้พบกันอีกนะครับพี่น้องชาวไทยและชาวญี่ปุ่นทุกคนที่โอซาก้านี้ด้วยนะครับเย้
เย้ขอบคุณครับ
เอ๊ เป็นไงบ้างมึง
รอดแล้ว
อ่า ที่สุดของที่สุดแล้วครับตอนนี้เราก็กำลังจะต้องล่ำลาจากงานไทยเฟสที่โอซาก้านะครับเป็นหนึ่งงานนะครับที่มอบประสบการณ์ดีๆให้กับผมเลยนะฮะแล้วก็คุณตุลด้วยเนาะ
สุดยอดเลยครับ อิ่มครับ
ก็ อิ่มมากเลยแล้วก็รู้สึก happy มากๆเลยนะครับที่ได้ร้องเพลงให้กับเพื่อนๆฟังนะครับในวันนี้นะฮะก็ยังไง ใครที่ชอบ คลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้จะไปเที่ยวด้วยกันใหม่อีกบ่อยๆเลยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย